เปิ้นจะบอกให้ฟัง
วันที่ 29 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างแยกต่างระดับคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการจราจรจากความหนาแน่น และปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้น พร้อมทั้งเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และเป็นการเพิ่มศักยภาพของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ในการรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว สำหรับโครงการก่อสร้างแยกต่างระดับคำน้ำแซบอยู่บริเวณทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 231 กับทางหลวงหมายเลข 226 ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุม 2 ตำบล ได้แก่ตำบลคำน้ำแซบและตำบลโนนพึ่ง อยู่ในเขตอำเภอวารินชำราบ โดยกำหนดรูปแบบทางแยกต่างระดับของแยกคำน้ำแซบออกแบบเป็นแบบอุโมงค์ขนาด 2 ช่องจราจร ต่อทิศทางบนทางหลวงหมายเลข 231 ลอดทางหลวงหมายเลข 226 ควบคุมด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร นอกจากนี้ยังมีสะพานยกระดับความกว้าง รวม 2 ช่องจราจร สวนเลนบนทางหลวงหมายเลข 226 เพื่อเน้นการรองรับปริมาณจราจรบนทางหลวงหมายเลข 231 เป็นหลัก เพราะมีปริมาณการจราจรที่สูงที่สุด โดยโครงการใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน 1,050 ล้านบาท ใช้ระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2570 หลังจากแล้วเสร็จจะช่วยให้การสัญจรมีความสะดวกรวดเร็ว มีความปลอดภัยยิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทาง และการขนส่งสินค้า ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสนับสนุนโครงการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของประเทศได้อย่างยั่งยืน
ผู้นี้นี่กอดเอาเด้อ เพื่อ